ก็ ก็กราบเรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวธงนะ เดี๋ยวดูรูปรูปลักษณ์ก่อน ขอปิดเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวดูรูปลักษณ์ก่อนนะครับ ออกเท่นะครับ แนวแบบอัศวินครับ แนวอัศวินแนวหน้าครับ โอเคนะครับ สกิลแรกนะครับ ก็เป็นสกิล buff นะ buff ให้ตัวเองนะ อันนี้นะครับ buff ให้ตัวเอง แล้วก็ถ้ามีเพื่อนนะครับ หรือเพื่อนประมาณสี่ห้าคนนะครับ กดสกิลนี้นะ เพื่อนก็จะได้ buff เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็คุณสมบัติ คุณสมบัติของ buff นะครับ ก็คือถ้าเราอะกดสกิลนี้ใส่เพื่อนนะครับ สกิล Z ใส่เพื่อนนะครับ เพื่อนจะได้ buff แล้วสมมุติถ้าเลือดเราเหลือ เหลือประมาณสี่หมื่นนะครับ แล้วเพื่อนเราตีอะครับ มันจะได้เลือดนะครับ มันจะได้เลือด แล้วก็ แล้วก็ buff จะได้ความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับ มันอธิบายยากนะ อันนี้อธิบายยากมากเลยนะครับ มันต้องเอาไปใช้เองนะ อธิบายยากมาก ก็คือมันต้องมีเพื่อน แล้วก็กดปั๊บ แล้วก็ไปตีมอนนะครับ เดี๋ยวผมให้ตีดูดู ให้มอนตีนะ อย่างนี้นะครับ มันจะ แล้วเราก็ตีมอนนะครับ มอนกลับ มันจะเด้งเลือดนะ มัน มันจะเด้งเลือดดิ มันดูดเลือดนะครับ buff buff มันอยู่แป๊บเดียวนะ โอ้ย โอเคนะ buff มันอยู่แป๊บเดียวนะ buff อันนี้ buff ของธงอยู่แป๊บเดียวนะครับ ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะ buff ของธง เช่นตีบอส ตีเจ้า ตีไฮด้า ตีบิ๊กมัม ตี ตีบอสนะครับ พวกตีบอสนะ ผมลองมาแล้ว ได้นะครับ ลงดัน ลงดันเหรอ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องให้เพื่อนไปช่วยเยอะๆนะครับ ถึงจะเลือดจะเด้งแบบ แบบ infinity เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับ ตีเร็ว ตีเร็วเนี่ย นี่คือตีช้านะ ถ้ามี buff จะตีเร็วนะครับ เห็นไหม หรือ buff คนเดียว <laughs> มัน ผม ผมอยู่คนเดียวนะ มัน damage เอ้ย ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าความเร็วอ่ะ มันก็ปกตินะครับ มันต้องแบบให้เพื่อนด้วยนะครับ ต้อง buff ให้เพื่อนนะ ถึงจะได้ damage ความเร็ว <laughs> สับสน ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรวนๆซ้ำๆนะ เพราะมันต้องอธิบายเยอะมากเลยกับสกิลเดียวนะครับ อ่ะ บอกแล้ว หนึ่ง เดี๋ยวผมขึ้นข้อความให้แล้วกัน หนึ่ง ตีเร็ว สอง เพิ่ม damage นิดนึง สาม ดูดเลือด สี่ ให้เพื่อนทำ damage ให้ แล้วเราก็จะได้เลือด โอเคนะครับ แล้วดู skill เอ้ยดู skill <laughs> ดู damage นะครับ damage แบบไม่ใส่ฮาคินะ แล้วก็ไม่ใส่ของแต่งเลยเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ไม่ใส่ของแต่งอะไรเลยนะครับ อันนี้ผมใส่หมวกไฮด้าแล้วก็ถอดเลย โอเคนะครับ ไม่ใส่เลยเลยนะ damage แบบไม่ใส่ฮาคิ ห้าพันเก้า อันนี้ผมตีบวก หนึ่งนะครับ ตีบวกหนึ่งแล้วก็ใส่นี้ด้วยนะ มันจะแรงหน่อยนะครับ นะ damage อยู่ห้าพันเก้านะของผมนะ skill ที่หนึ่ง damage damage สองพันนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะ แล้วก็เราก็สามารถดูดเลือดได้นะครับ skill ที่สองแบบไม่ใส่แบบไม่ใช้ฮาคิสังเกตฮาคิเกาะดิฮาคิสังเกตอะไรฮาคิเกาะ หมื่นเก้านะครับหมื่นเก้านะ แล้วก็แบบใส่ฮากิ ฮากิฮาคิเกาะนะครับ ฮาคินะ หกพันสองนะครับ แล้วก็แบบ skill skill ที่หนึ่งนะครับ สองพันแปดนะครับ skill ที่สามเอ้ย skill ที่สามเลย skill ที่สองนะครับ อ่ามันมันอันนั้นมันตายไปก่อนครับ เดี๋ยวรออีกตัวนึงก่อนนะ ตัวนี้ตัวเดิมตัวเดิม นะครับ skill ที่สองนะ damage สองหมื่นนะครับ damage สองหมื่นนะครับ นะ มันอธิบายยากนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปที่ผมไปตีไคโดกับพี่พีทให้ ขึ้นให้ดูนะครับ เลือดลดเร็วมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลย ให้ทุกคนรับชมดีกว่านะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเลือดรถ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
หายไปแล้วสี่แสนอะ
ก็พี่กับเองตีกันไปคนละสี่แสนแล้วตอนเนี้ย ตีแล้วเจ็ดแสนแล้วอะไอ้เหี้ยแค่ดาบมันเนี่ย
ดาบโคตรโกงอะ
อืม เบเบตีตัวนี้กัน
ไม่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 ผมร้อยพี่ผมร้อย
เย้ย พี่ปล่อยแล้วพี่ปล่อยแล้ว เบเบมาตีตัวนี้เบียร์
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ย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  แม่ง เด้ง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 เบียร์เทเด้ง
โอเคนะครับ ดาบต่อไปก็จะเป็นดาบสายลุงนะครับ หรือดาบสายลุงนะ ที่คนไทยเขาเรียกกันนะครับ นี่คือรูปลักษณ์ของมันนะครับ ตอนถือนะ ผมจะหมุนช้าๆนะ นะครับ สกิลที่หนึ่งนะครับ เป็นการเรียกดาบนะ โอเค เป็นการเรียกดาบสายลุงมานะครับ เราต้องชี้ เห็นเมาส์ผมไหมครับ เห็นเมาส์ผมไหม ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงไหนนะครับ ดาบก็จะไปตามเมาส์แล้วนะครับ เดี๋ยวผม เห็นมันตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ลองให้ดูนะ ลองให้ดูนะ โอเคนะครับ มันจะไปตามเมาส์นะ โอเคนะครับ ลืมบอกเลยนะครับ ว่าตีปกติก็จะมี ตีปกติก็แรงนะครับ ตีหนึ่งครั้ง สองครั้ง ตามนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นสี สีแดงนะครับ พุ่งออกไป มันสุ่มสีแดงกับสีเขียวนะครับ โอเคนะ สกิล X มีสองสกิลนะครับ สกิลแรกก็คือ heal heal นะครับ ถ้าเราเลือดลดนะครับ มันจะ heal heal แรงมากนะครับ แล้วก็วิ่งไวด้วยนะครับ เหมือนเราใช้ ใช้เผ่า เผ่าอะไรอะ เผ่ามิงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขอไล่ โอเค แล้วก็สกิลต่อไป สกิล X เหมือนเดิมนะ จะเป็นสีเขียวอีกแล้ว มันจะมีสองสีนะครับ สีเขียวสีแดงนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ มันสุ่มนะครับ สีเขียวสีแดงมันสุ่มนะ ไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่า ว่าจะได้สีอะไรนะ โอเคนะครับ นี่เป็นสีแดงนะ จะมีเห็น จะเห็นดาบเมื่อกี้ เมื่อกี้ไหมครับ ดาบรอบตัวนะ นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยู่โหมดสีแดงนะ เลือดเราก็จะลดทีละห้าร้อย ห้าร้อยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะ อันนี้เป็นฮิวนะครับ เห็นไหมครับ ฮิวเราจะพุ่งแบบพุ่งปีเลย คือเราใช้ผลแสงฮิวได้เลยนะครับ เออ ใช้ไม่ได้ โอ๊ย เฮ้อ กล่องสีเขียว เอ้ย กล่อง บั๊กแน่นอนเลย บั๊กใหม่ เดี๋ยวขอฆ่าก่อนนะครับ ผมขอฆ่าก่อนนะ โอเคนะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมนะครับ มันเป็นโหมด เขาเรียกเป็นโหมดบ้าคลั่งนะครับ จะเพิ่ม damage แล้วก็ลดเลือดเรานะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เร็วด้วย มันสุ่มนะครับ มันสุ่มเอานะครับ ถ้าใครอยากเอาไป พี วี พี ก็ควรมาระมัดระมัดระวังด้วย skill Z ไม่ต้องกดค้างนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอลอง damage ให้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมลอง damage แป๊บนะครับ โอเค รอ damage รีก่อนนะ ตีปกติแบบใส่ฮาคินะ หนึ่ง สาม สี่ โอ้โอ้แป๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ แป๊บนะครับ เดี๋ยวรอให้ skill ฮารีก่อน มันน่าจะ bug เมื่อกี้ มีต้นไม้อยู่ ลองมันตัวนี้เดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ damage ทั้งหมดนะครับ ห้าครั้งนะ damage ที่มันตีกัน ห้ารอบนะ หมื่นสาม นะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ หมื่น สองหมื่นแปด นะครับ สองหมื่นแปด แล้วก็ skill สีแดงนะ ก็ไม่ได้ ได้ ไม่ได้ skill สีแดง เราจะได้เคลื่อนที่เร็วนะ แล้วก็ heal ตัวเองด้วย เราต้องถือดาบนะครับ ถ้าใช้ผลหรือใช้หมัดอะไรพวกนี้มันจะไม่สามารถ heal ตัวเองได้นะ damage หกพัน แล้วก็ถ้าฆ่ามอนตาย สามหมื่น นะครับ เห็นไหมครับ แป๊บๆพุ่งแล้ว แต่ถ้า ถ้าอยู่ในโหมดคลั่ง เลือดเราจะลดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าโหมดคลั่งจะหายนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย